สวัสดีครับวันนี้ลูกค้ามาการันตีให้นะครับผมเนี่ยนะเบรกอยู่ดีจริงอ่ะพี่มาการันตีให้หน่อย
โอ้อยู่ไหนครับเดี๋ยว
แต่อาจจะมองไม่เห็นนะแสงมันไม่เห็นนะ
ไหน ไหนไหน
อยู่ทางนี้ได้ไหมแสงว่าแสงมันไม่พอ
ไหนได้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 รถยัง
หมดแล้ว
ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่เห็น ถือออกเลยอ่ะ นี่เลยเดี๋ยว แป๊บนึงมันไม่เห็น
นี่ พี่ติดไปใช่ไหมติดไปนานยัง
เนาะ มันติดไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเองมันเบรกเข้าที่เข้าทางก็อยู่ดีครับ
นี่นะวันนี้พี่เขามารีวิวให้
ครับมาการันตีให้ครับมาจากพระราม2ครับเบรกอยู่ดีมากครับทำไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ
มัน เป็นรถอะไรนะพี่รถคลิกใช่ไหม
คลิกครับคลิก125ครับ
คลิก 120
เบรกอยู่ดีมากครับไปลองให้ลูกสาวขับก็ลูกสาวก็ติดใจครับเบรกดีมากเลยครับลูกสาวติดใจเบรกเนึบดีครับ
นี่ แน่ ครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
นะวันนี้ก็ทำคันที่สอง นี่คันนี้กำลังเริ่มทำอยู่นะครับผมคลิก125นะ คลิก125นี่พี่เขามาจากอนุสาวรีย์ชัยนี่นะ บอกพี่เขาติดตามคลิปผมมานานแล้วนะ
ติดตามมาเป็นปีแล้วครับผม
เป็นปีแล้วล่ะครับผมขอบคุณมากครับนี่เนี่ยมาดูอันนี้ก็เป็นคัน
จากอันนี้
โทรศัพท์ไม่ค่อยสว่างไม่ค่อยแจ้งเลยวะ
อยู่ดีมากเลยครับอยู่ดีมากครับทำไปประมาณอาทิตย์
เนี่ย นี่ นะ พี่ตั้งขาคู่ให้ผมบ้าง นี่นะที่ทำไปจากร้านก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะ นี่นะ ล้อไม่ฝืดแน่นอนนะครับ นี่ถ้าคนใช้เบรกเป็นนะเบรกจะไม่ดำนะก็จะเป็นสีแบบ สะอาดสะอาดหูสะอาดตาแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่า ติดตั้งเบรกไปแล้วกำเบรกตลอดอ่ะจานจะแดงจะส้มเลย นี่นะ
ใช่ครับใช่
นี่นะนี่นะลื่นแน่นอนนะครับ และตอนเบรกเป็นยังไงบ้างพี่ตอนเรากระชั้นชิดแบบเนี้ย
อ๋อเบรกอยู่ดีมากครับดีกว่าของเก่ามากครับเบรกนี่มั่นใจ 100% เลยครับแบบอยู่หนึบดีครับหนึบดีครับหนึบดี
มีอะไรนะ ครับมีอะไรแนะนำคนที่ใช้เบรกเดิมอยู่ไหมพี่
ก็อยากให้มาทำนะครับมันก็เพิ่มความมั่นใจแล้วก็มัน ปลอดภัยดีครับปลอดภัยดีครับ
ปลอดภัยดี
ปลอดภัยดีครับความปลอดภัยของเรานะครับสุดยอดนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
เหลือแต่พี่คนนี้นะที่กำลังจะลองอยู่
ครับกำลังรอครับผม
นะ วันนี้ขอลองเทสอยู่วันแรกกำลังทำอยู่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงรอติดตามคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยกำลัง ปั้นอยู่นะกำลังทำอยู่น่าจะช่วงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 โมงน่าจะเสร็จเรียบร้อยดีน่าจะขับได้แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ นะคุณพี่ยังไงผมขอบคุณคุณพี่มากนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับครับได้ครับผมครับ
จะพามาดูดิสเบรคหลังคันนี้นะครับตอนนี้ตอนเสร็จแล้วนะครับผม นะ ก็ต่อจากคลิปเมื่อเช้านะครับนี่ เรียบร้อยนะครับก็ด้านบน เป็นปั๊ม NMAX นะครับลูกค้าถือมาเองนะครับผมลูกค้าถือมาเองนะ ก็เจาะเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนประกับ ตัวนี้ด้วยนะเปลี่ยนประกับ1ตัวนะครับ ลูกค้าถือมาเองหมดเลยนะครับแล้วก็สายเบรก นี่ก็ สีเหลืองนะสีเหลืองสีทองนะ ลูกค้าถือมาเองนะครับ นี่ล้อไม่มีฝืดแน่นอน นี่มันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้ นะ ล้อเบาๆนะไม่มีฝืดแน่นอนนะครับ นี่ลูกค้าถือมาเองนะครับ ถือมาเองสายมันสั้นไปหน่อยอ้อมหลังไม่ได้ก็เลย สอดขึ้นไปใต้นี้นะ นี่นะครับผมนี่นะเรียบร้อยเลยเรียบร้อยดี ล้อลื่นด้วยโชว์ปั๊มด้วยนะ โชว์ปั๊มก็ประมาณอยู่ประมาณ ข้างหลัง นะข้างหลัง เอียงๆหน่อยๆนะครับผมนี่ทรงนี้นะใครสนใจทรงนี้ก็บอกมาได้นะครับทักทายมาได้นะครับผม มีเบรกอยู่ดีมากๆนะครับดิสเบรคหลังนะครับ รถใครเบรกไม่อยู่ก็ทักทายมาได้นะครับผม นี่ เราย้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ปิดคลิปแล้วนะนี่นะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะรถคันนี้ปั๊มจะยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะอาจจะเกิดจากสายเบรก ในสายเบรกเนี่ยมันรูใหญ่เกินไปนะรูน้ำมันมันใหญ่เกินไปมันทำให้ มันจะยังไม่ค่อยแข็งตัวนะแข็งตัวช้าหน่อยนะครับ เนี่ยมาดู นี่นะลื่น นี่นะลื่นๆเลยนะครับ ไม่ฝืดแน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม เป็นลูกค้าจะมาจากไหนนะ
อนุสาวรีย์ครับ
ลูกค้ามาจากอนุสาวรีย์ชัยนี่นะลูกค้า
โอ้เยี่ยมสุดยอดสวยงามด้วยครับตามท้องเรื่องเลย
ความท้องเรื่อง
นะครับ
ลูกค้าถูกใจ
มีภาพมาอีกใบครับผมนี่ครับสวยๆงามๆโชว์ปั๊มด้วยครับผม
ครับลูกค้า ถูกใจพอ
ครับผมติดตามมาเป็นปีแล้วครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาฝากถึงลูกค้าคนอื่นหน่อยถ้าจะมาติดตั้งทำไงครับ
ครับผม โอ้โหนี่มาติดตั้งเลยพี่ลูกพี่ใจดีด้วยครับผมนี่ครับทำสวยงามด้วยครับผม นี่ครับเบรกดูดีครับผมนี่ครับ
นิ่มๆลื่นๆเลย นะ
ครับลื่นๆ
ลื่นไหมฝืดไหมฝืดไหม
พอดีครับลื่นๆนะครับผม
ไม่ฝืด
ไม่ฝืดครับผม
ครับผม นี่นะ
สวยงามเลยครับผม
การันตีให้ดูนะลื่นๆเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ